มีแต่เรื่อง Hello พวกเธอ วันนี้เจเจขอเอาใจคอหนังไซไฟกันหน่อยนะจ๊ะ เรื่องนี้เป็นหนังฟอร์มยักษ์ ผลงานของผู้กำกับคนเก่งแม็กจี เจเจรับรองเลยนะว่าถูกใจพวกเธออย่างแน่นอน เป็นเรื่องราวในปี สองพันสิบแปด ที่สกายเน็ตได้ทำลายมนุษยชาติ ทำให้ผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ต้องซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน และจอห์นคอนเนอร์ก็เป็นผู้ที่ถูกลิขิตมาให้นำทัพมนุษย์ต่อต้านสกายเน็ตและกองกำลังคนเหล็กสถานการณ์เนี่ยบังคับให้เขาต้องร่วมมือกับมาคัสไรท์ นักโทษประหารที่เซ็นยกร่างกายให้กับการทดลอง โดยไม่รู้เลยนะว่าเขาต้องกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในฐานะอาวุธที่ถูกสั่งให้ฆ่ามนุษย์ด้วยกันเอง ในขณะที่สกายเน็ตก็เตรียมทำการสังหารครั้งสุดท้าย เขาทั้งคู่ต้องเดินทางไกลเพื่อไปให้ถึงใจกลางศูนย์ปฏิบัติการของสกายเน็ตทำให้พวกเขาเนี่ยได้ค้นพบความลับอันชั่วร้ายเบื้องหลังของแผนการทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปพบกับฉากบูแอคชั่นที่มันจุใจนะจ๊ะพวกเธอใน Terminator Salvation วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สองทุ่ม ทางช่อง True Movie Hits ช่อง หนึ่งสามห้า และ สองสองสี่ วันนี้เจเจไปแล้วนะ บ๊ายบาย